จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ มากราบสักการะนะคะองค์พญานาคราชนะคะที่ น้ำรูนะทุกคนค่ะที่ปกปักรักษาคุ้มครองเนาะนะคะอ่าก็จะมีญาติธรรมนะทุกคนค่ะนะคะนำพานะคะ บายสีเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะมากราบไหว้นะทุกคนค่ะมาบูชานะคะองค์พญานาคราชนะคะณสถานที่แห่งนี้นะคะที่น้ำรูนะคะหนองเบี้ยนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ก็จะมีคำบูชานะคะ คำกล่าวถวายบูชาค่ะทุกคนนะคะขององค์พญานาคราชนะทุกคนค่ะนะคะมีอยู่นะทุกคน ถ้าที่ยังจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นองค์ปู่ผู้ชงนาคราชนะคะทุกคนแล้วก็มีรักนะนาคราชหลายๆนะคะหลายๆตระกูลนะคะหลายๆสีด้วยนะคะที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้เพราะว่าท่านก็จะชอบแบบว่า ชอบสังสรรค์นะทุกคนชอบเด็กมาเล่นน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะนะคะก็จะมีจัดงานในทุกๆปีเนาะจัดแบบเออมีพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมีเขามาเล่นน้ำนี่เขาก็จะจัดเล่นน้ำแบบนี้นะทุกคนค่ะนะคะต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้จุดตรงนี้ก็จะเป็นนะคะไม้ตะเคียนนะทุกคนค่ะนะคะใหญ่มากๆเลยนะคะสาธุนะคะทุกคน <laughs> นะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวจังค่ะพาเข้าไปนะคะ นี่ทุกคนนะคะหลายๆท่านหลายๆคนก็มากราบขอพรนะคะต่อพระแม่นะคะเจ้าแม่ตะเคียนเนาะทุกคนค่ะนะคะซึ่งเป็นไม้ที่ยาวมากๆเลยนะคะนู่นทุกคน ยาวมากๆเลยนะคะขออนุญาต องค์แม่ตะเคียนด้วยนะคะขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะนะคะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะคะแม่นะคะแล้วก็มีชุดนะคะที่ ญาติธรรมน่าจะซื้อมาถวาย แม่นะคะเนื่องจากว่าน่าจะขออะไรได้แหละเจียนว่านะคะถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็น่าจะขออะไรได้นะทุกคน แล้วก็ <laughs> ต้นต้นตะเคียนคือใหญ่มากๆนะทุกคนค่ะนะคะเจนอยู่ด้านด้านนอกนะเจนไม่ได้เข้าไปนะคะทุกคนค่ะนะคะเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะแวะเข้ามาก็ มานะคะสวดมนต์สัพเพได้นะคะหรือจะมาแวะมาเที่ยวนะคะแวะมารับความร่มเย็นนะคะความที่แบบว่า อ่า มันมันมันมีความเยือกเย็นนะทุกคนมันมันมัน มันร่มรื่นมันร่มเย็นมากๆนะคะทุกคนนี่นะคะ เราก็จะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วข้างในนู้นนะคะก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะทุกคนค่ะถ้าเดินเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะเมื่อก่อนจอนเคยเข้าไปนะคะทุกคนค่ะนะคะเคยเข้าไปอยู่นะมีพระท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่นะทุกคนค่ะด้านในนู่นนะคะแต่ว่าเจียนคงไม่เข้าไปนะเพราะว่าเจียนเป็นเพียงผู้หญิงเพียงคนเดียวเนาะเราไม่เข้าไปดีกว่าเราให้เห็นแค่ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้เห็นถึงบรรยากาศนะทุกคนค่ะนะคะที่ร่มรื่นมากๆนะคะต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะทุกคนค่ะดูสินะคะคือแบบร่มเย็นร่มรื่นมากๆเลยนะคะนี่คือต้นตะเคียนนะคะที่จอนพาไปดูเมื่อกี้เนาะนะคะแล้วก็ศาลองค์พ่อปู่นะคะก็อยู่ด้านในนะคะองค์พ่อปู่นาคราชนะคะทุกคนค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ